สวัสดีครับอยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับวันนี้ป๋าชาติมาทำการแสดงครับที่ทีมงานเราครับดูเขาวิ่งนะ วิ่งถ่ายคลิปครับ เดี๋ยวเราจะไปขอฟังเสียงหน่อย เพราะว่ามาทีไรปุ๊บเจอหน้ากันเราต้องขอฟังเสียงเลยนะ <laughs> ใกล้จะเสร็จแล้วงานเรา นี่ครับ ก็เหลือแต่เอารถมาถมตรงนี้แหละ ดูเขาวิ่งนะสไตล์ของเขาจะเป็นลักษณะนี้แหละ โอ้ ว้า <laughs> ชาติเจริญทรัพย์ครับ มาเยี่ยมเยียนทีมงานดำ Green นะ ดูฝีมือคนขับรถไถด้วย โอ้ดูดูดู <laughs> หรือพี่หรือพี่ ตะโกนให้ฟังหน่อย อ่ะตะโกนให้ฟังหน่อย มาแล้วต้องตะโกน
สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะฮะ
<laughs> โอ้ โอ้ มามาตอนไหนนี่
คลิปแล้ว
ฮะ
สามคลิปแล้ว
สามคลิป ใครจะไปดูอะไรตั้งสามคลิป
อันนั้นสองนี่หนึ่ง
ว้า
เดี๋ยวจบคลิปครับ
จบคลิปเหรอ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวตอนตอนจบคลิปนะ เมื่อกี้เปิดคลิปแล้วจบละจะจบละ
ใจดูได้นะครับที่ยูทูบต้องชาติเจริญทรัพย์หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ เอ็กซ์คาเวเตอร์เอ็กซ์ทรัค ตาเอห้าศูนย์หนึ่งแปดอ่ะ
อันนี้ไอไอหำใหญ่
ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครั
<laughs>
บ
ฮะ ใกล้จะจบแล้วเนี่ยหางานให้ทำหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพาไปขุดอันนั้นเลย
คุณไหน
ไอ้
อยู่ไหน
เขาอีดัง
เขาอีดัง โอ้อันนี้มันจะเอาเรียบขนาดไหนวะ ได้มาใหม่ได้มาใหม่ ตัวเต็งเลย ตัวตึงตัวตึง
รถไทย
ไหน รถนี่นะ ก็รถรถผมนี่แหละ ใช่แล้วเนาะ ฮะ ก็เนี่ยคันนี้แหละ นั่นแหละ โอ้ยทำไมจะจำไม่ได้ ก็เดิมๆของมันเนาะ
ชั่วโมงเท่าไหร่
เดี๋ยวมาดูแม็กสายดันต่อเลยครับหลังจาก ป๋าชาติกลับไปแล้วครับ โอ้ อย่าตะเลิดนะเว้ย ตะเลิดนี่จบเลยนะ โอ้ก้อนใหญ่ก้อนใหญ่ โครงการจะถมสระครับลูกนี้ <laughs> โอ้ไม่รู้จะเอาดินจากไหนมาถม แต่ตอนนี้ก็เอา คันสระ ไปแล้วครับหนึ่งด้านสองด้านแล้วก็นี่ด้านที่สามส่วนด้านที่สี่ไม่ใช่นะ ลงไปเลยเลยพี่ เออนั่นแหละ ก็คือช่วยแมคโครไป แมคโครเราก็เกรงใจเขาครับ <laughs> ดันให้ฟรีไปเลย เพราะว่าแมคโครเวียงไม่ถึงครับ เอารถไถดันให้มันเรียบดีกว่า อันนี้สมนาคุณครับ โปรโมชั่นพิเศษ เดี๋ยวให้เก็บให้เรียบเลยแถวนี้ โอ้ ฮะ เหยียบค่อยๆบ่ ยอดยอด เราไปกลับ ล้อมาครับ ทั้งข้างหน้าและข้างหลังให้ฐานใหญ่ขึ้นกว้างขึ้นไม่ใช่ใหญ่ขึ้นให้มันกว้าง เขาบอกว่าญี่ปุ่นทำมาดีแล้ว คนไทยชอบดัดแปลง เห็นเขาทำครับ เราก็เลยอยากทำบ้าง เราไม่อยากเป็นคนญี่ปุ่นเราอยากเป็นคนไทย <laughs> ต้องดัดแปลงครับสายดัดแปลง เออเฮ้ย เบาๆเลยพี่ โอ้ยตรงนี้แม่รังครับ เออถ้าเอาออกมันกว้างขึ้นนะแต่ก่อนเล็กๆกันนะ พอเอาออกปุ๊บมันกว้างทันทีเลยครับ ก็ปลูกนั่นปลูกนี่ได้สบาย แต่ว่าผิดตรงที่มันมีแม่รังนี่แหละ พอแม็กแม็ก พอก่อนเดี๋ยวไปดึง slope มาจากนู้นดัน slope ปรับตรงนี้ก่อน อันนี้ไว้ก่อน เนี่ย บนเนี่ย แม็กบนเนี่ยอย่าไปแอบข้างนะเว้ยตก แม็กเอาบนนี้ก่อนไล่มันนี่ก่อน เอาบนนี้น่ะไล่ไหม เออเนี่ยมันขรุขระเนี่ย เอ้ย อย่าไปดันชิดวะ โอเค <laughs> ดันไปดันมาเดี๋ยวก็เรียบครับ นี่ทางรถเขาลงมาครับ โอเค สำหรับคลิปนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ